นำพาคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศในช่วงน้ำหลากทางอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ช่วงฤดูน้ำหลากก็เป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้อง นำพาฝากต้อนเข้าสู่บรรยากาศในช่วงสายๆ ของมื้อนี้กัน ปลาพ้อน้ำ มันจอบแจ๊บจอบแจ๊บกันอยู่ พู้นในป่าพู้นก็มี คุณผู้ชมเอ้ย เอ้า เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งคือเก่าหั่นล่ะ ผู้ข้าก็เลย อันนี้สะดุ้งปลาซิวดอกนี่ ด่างใหญ่ๆ นี่ คุณยายลาวยกอยู่นี่ อันนั้นเพิ่นก็กำลังเอาผักอีจอกออกจากทางน้ำอยู่หั่น เพิ่นบอกว่ามันไหลช้าว่าซั่น ผู้ยกสะดุ้งก็ยกไป ผู้ทำความสะอาดก็ทำไปว่าซั่น ให้เบิ่งนำกัน ให้เบิ่งนำกันเด้อ ให้เบิ่งการยกสะดุ้งคือเก่าล่ะ คุณผู้ชมเอ้ย บางบาดเพิ่นก็หมาน บางบาด บางเทื่อบางครั้ง มันก็แล้วแต่ดวง แล้วแต่โชคคือเก่าหั่นล่ะ หมานไผหมานมันกัน ทำมาหากิน เบิ่งงัวเพิ่น เบิ่งงัวเพิ่นพุ้น มันหนีน้ำ พุ้นล่ะ อยู่เทิงโพนพุ้นน่ะ อยู่เทิงโคกพุ้น เพิ่นบอกว่างัวมันมักอยู่โนนว่าซั่น เพิ่นบอกว่า เมื่อกี้ผู้ข้าเห็นเพิ่นได้หลายโตอยู่ เอาให้เบิ่งนำกัน ให้เบิ่งนำกัน เบิ่งพี่น้อง สะดุ้งใหญ่ๆ เพิ่นยกได้เสยเนาะ นี่ล่ะ คือการทำมาหากิน ก็เป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้ล่ะ ในช่วงน้ำหลาก น้ำหลาก พุ้นแหมพี่น้อง เพิ่นยกแหม อันหม่องเพิ่นง้อยก็สูงสูงนี่ เป็นมืออาชีพอีหลี เวลาหน้าแล้งเขาเจ้าก็ตั้งจั่งซี้ล่ะไปง้อย อันนี้ช่วงน้ำหลากเพิ่นก็มาหายกน้ำตามห้วยแบบนี้ล่ะ อันนี้รอบที่สองแล้วเด้อ นี่ผู้ข้าให้เบิ่งนี่ เบิ่ง สังเกตเบิ่งปลายพร้าว รู้สึกว่าเที่ยวนี้ผู้ข้าเบิ่งแล้ว มันหนักกว่ารอบก่อนเด้นี่ อันนี้รอบที่สองเด้นี่ ผู้ข้าให้เบิ่งอยู่นี่ รอบแรกๆ คุณผู้ชมที่ติดตามผู้ข้าก็คงเห็นแล้วล่ะ เบ้ย น้ำแหม อ่อนซ้อนคัก น้ำท่วมที่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีเด้อนี่ พี้ล่ะ ทางตำบลเชียงแหวพี้ล่ะ นำพาฝากต้อนเอฟซีผู้ข้าเด้อ ให้เบิ่งนำกัน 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 ฝนตกมาก็พ้อหลุมแบบนี้ล่ะ หลุมมันทรุด หลุมมันทรุด ในช่วงหน้าฝน เบิ่งรถโลด คุณผู้ชมเอ้ย เรียงลายซ้ายแบบนี้ล่ะ ช่วงน้ำหลาก ปานเขาเจ้ามาเอาบุญ เป็นลักษณะนี้ล่ะ ถ้ามีน้ำหลากแล้วก็เพิ่นจะมายกสะดุ้ง มาทำมาหากินกันแบบนี้เป็นประจำ เป็นประจำทุกๆ ปีหั่นละ ผู้หมานก็ได้ขายพร้อมพู้นแหล้ว ผู้บ่หมานก็มายกคือเก่าหั่นละ เพิ่นบอกว่า การทำมาหากินของคนเฮาก็ลักษณะนี้ล่ะเด้อ ในช่วงปลายเดือนกันยายนแล้ว ในช่วงของปี 2566 ทางอำเภอกุมภวาปี นี่ล่ะพี่น้อง เวลาน้ำมันเลิกๆ เพิ่นก็เอาตัวนี้ล่ะต่อขึ้น ต่อขึ้นมันง่อย เพิ่นแล้วก็ไปง่อย เพิ่นก็ยกสะดุ้งเด้นี่ นี่แหละ เขาเจ้าว่าดัดแปลง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิยกสะดุ้งได้ เอา มื้อนี้สิให้เบิ่งยาวๆ อยู่ดอก ผู้ข้ามาเห็นบรรยากาศน้ำไหลหลากแล้ว เหลือโตนแต่งัว แล้วก็สัตว์เลี้ยงนั่นล่ะ เวลาน้ำมันหลายๆ มันก็ต้องหาหม่องอาศัยแบบนี้ล่ะ พู้นอยู่เทิงโพนเทิงโน่น ขาวจากภาคมิตรน้ำเด้ คุณผู้ชมเอ้ย พู้น
ปลาก็หลาย
ปลาก็หลาย แต่ว่ามันบ่เข้าสะดุ้ง
สะดุ้งบ่ทันได้ลงน้ำ
สะดุ้งก็บ่ทันได้ลงน้ำ เพิ่นบอกว่าเพิ่นหัวตะมา
เนี่ยเพิ่นก็ถือบาทละตัวอยู่เนี่ย
นั่น จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลางเทื่อก็ ลางคนเพิ่นก็เอาสะดุ้งน้อย ลางคนเพิ่นก็เอาสะดุ้งใหญ่ หาได้หาบ่ว่าซั่น เพิ่นบอกว่า อันนี้เพิ่นก็หัวตาสิลงนี่ เพิ่นหัวตามานี่ <laughs> ถ่ายไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ ให้เบิ่งนำกัน นี่การทำมาหากิน พู้น ตั่งเพิ่นก็มาพร้อมพู้น ตั่งเพิ่นก็มีมาพร้อม อุปกรณ์ พร้อมที่ทำมาหากิน กับบรรยากาศยกสะดุ้งเด้อ ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นนำกัน ก็เป็นลักษณะนี้ล่ะ ในช่วงน้ำหลายๆ น้ำไหลดัวได้ดวง นำพาฝากต้อนคุณผู้ชมกัน ลางเทื่อเพิ่นก็หมาน ลางเทื่อเพิ่นก็บ่หมาน ก็เป็นลักษณะนี้ล่ะ การยกสะดุ้ง ยกสะดุ้งเด้อ ยกยอ ยกยอ โอ้ มันบรรยากาศแบบนี้ก็งามเนาะ เอา ผู้ข้าให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ สิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว ผู้ข้าสิไปตัดรายการวิทยุ 5 โมง ช่วงนี้ก็ 4 โมง ถ้าได้ฮอดก็ประมาณ 4 โมงกว่าๆ นี่ล่ะ ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ผู้ข้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ